ขอยาเอาไหนอ่ะ ขอยาเอาไหน
เอาชี้ชี้ชี้นี่ชี้นี่
อืม
เล่น
ขยาไปเลย เพลงขอยามันดื้อเอิ่มมันนะ ลองเพลงขอยาว่ามา
เอา
เอา เพลงขอยาเพลงขอยาเพลงขอยามันยุงไปเกี่ยว อืม ฮ่าเอาแน่ จะมันเขินคือ
คืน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 
จะมันเขินเขินจะมันเขินเขิน
คืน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  เป็นยอดแบบว่าที่ไร อะไรที่ไร
ที่ระบายก่อนนะ ที่ระบายก่อน
อะไรที่เอที่ไร ยาอะไรนะ
ห้าเกมไหมเกมมัน
ห้า ห้า เกมดับบาย
ห้าเพลงไง
ห้าปีเจ๊เจ๊ ห้าปีไร
ใหม่นิเวียคูคิกด้วยพลังสารช่วยให้แห้งสบายเย็น
ไม่ไง ไม่เราก็
แห้งสบายสามเท่า
พูดเร็ว
พิสูจน์ได้เหงื่อไม่ปนกลิ่นน้ำหอม
ไหน
นิเวียคูคิกเย็นแห้งสบายสามเท่า
มามาแล้ว นะนะ
알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 말끔해야 하는 건지 알랑가 몰라 아리까리하면 까리해 알랑가 몰라 We like we like party 해 있잖아 말이야 이 사람으로 말씀드리자면 말이야 용기 패기 똘끼 멋쟁이 말이야 말하고픈 게 난데 말이야 Damn girl sexy.
ขยะเป็นวัวไหม
มัน
I'm a motherfucker.
มันจะพัชพัชพัช
ไม่ใช่ดูชีวัตที่ชีฟ้าฟ้า ดูชีชัดไปชีฟ้าฟ้า
พูดอะไรดีกว่าดูชาชาวัตกี้ไปกัน
เบกากาแกจูจู
แล้วมวยด้วยขยะ
เรช
กับเสียแขกพีเคูคุณสมชายเทศรุ่งเรือง
เรชูชู
แล้วมวย
ที่สนามเวทีลุมพินีรามอินทรากิโลเมตรที่สองนะครับนี่เป็นมวยคู่ตกค้างที่ยังไม่ได้นำมาให้แฟนๆ
เรชูชู
อ่ะ
ได้ชมกันนะครับสิงห์พรัญชัยจะเจอกับทางด้านของเจ้าก้าวกระรัดจิตเมืองนนท์
เหมือนมันมันแกล้งด้วยกันเป็นไง
ก้าวกระรัดมาแทนก็จริงนะครับแต่มีการฟิตซ้อมเตรียมตัวอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเป็น
ขยะเป็นฟันไหม
เล็ก
ค่ายดังอย่างจิตเมืองนนท์นะครับ
เดี๋ยวเราจะฟันมาก่อน
พอจะผลการแข่งขันเป็นแบบไหนยังไงนะครับย้อนความทรงจำครั้งหนึ่งกับในช่วงของคู่มันมวยไทย
คู่มันมวยไทยร่วมส่งเสริมโดย
ขีดเองวันนี้
ใจถึงพึ่งได้สมหมายสกุลเมตตาโปรโมเตอร์ศึกสอสมหมายเวทีมวยราชดำเนิน
ขยะเป็นคนไหม เป็นคน
ฝังข้อมวยทุกสังเวียน ราชดำเนิน ลุมพินี และมวยตู้ทุกช่อง สืบลึก สืบจริง กับคนมวยตัวจริง โทร ดอกจันสี่เก้าหกหกหกหนึ่ง
ขยะเอาจริง
มิสเตอร์ป๋อง ดอกจันสี่เก้าหกหกหกสองเพชรปรีดา
ขยะ ขยะตรงนี้ก่อนไหม
มวยหูตีส่วน เสียงดังฟังชัดทุกหู ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด
มันนี่
สนามมวยราชดำเนินสนับสนุนสมจิตแป้นแก้วผู้ใหญ่พิรมเจริญ
มันชื่อนี่ มันขยะ